เอ่อ เอ้ยอย่าเบียดเพื่อน อืม เจอกับ tier สิบนะครับผมใจร้อนไม่ได้ อันตรายมาก เราต้องเล่นใจเย็นๆนะครับผม อ้าวเพื่อนไป spot ให้ฮะ เป็นหลายคันอยู่ เห็นแลปเพิร์ด พี ที เอ นะครับผม ผมเปลี่ยนเป็นลูกทองนะ ยิงเลย อื้อหือ ถือว่าได้มาเยอะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ฮะ เล่นใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้มีพุ่มบังอยู่นะ เอาเพื่อน spot เห็นอีกแล้วฮะ เล็งไปที่คันเดิมครับ ซัดเข้าไป สี่ร้อยสี่สิบสาม ถือว่าได้เยอะอยู่ แล้วเพื่อนก็เก็บไปฮะ อืม ต้องจ้องไว้ก่อนนะ เรา tier เก้าเราไม่ต้องรีบนะครับผม อย่าเล่นห้าวมาก เล่นใจเย็นๆ อ่า ตรงนี้เห็นรถถังเบาฮะ มีช่องให้ยิงพอดี โอ้โห สวยเลยครับผม โห เราไฟติดครับ ต้องแอบอยู่หลังเนินนะ ไม่งั้นอันตรายมากฮะ เรายังไม่เห็นพวก อี ร้อย ของฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผม เขาอาจจะยิงมานัดเดียวเป็นพันนะ ต้องระมัดระวังนิดนึง เล่นใจเย็นครับ อ๋อ ศัตรูไปแคปซะแล้วฮะ อ๋อ ตรงนี้มีช่องนะ โอ้โห ติดบ้านนะ น่าจะติดบ้าน แหม ไม่งั้นยิงช่องนี้ยังจะดีกว่า นึกว่าบ้านที่มันมีรู โอเคฮะ ใจเย็นก่อนนะ เราพยายามดูที่ last spot นะว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าพีพามเอาไว้นี้ ตายแน่นอนนะฮะ โห object ไปยืนอยู่ข้างหน้าเลยครับผม โมแล้วไง เป็นรถถังเล็กเขายิงด้วยนะฮะ น่าจะไฟติดนะ เพื่อนเพนเลย ไม่เพนนะ โดนไปสามร้อย โอ้โห แล้วตายเลย เห็นไหมฮะ เราต้องยืนอย่างระมัดระวังนิดนึง อ้าว เจอแล้วครับ เอ็ม หกสิบ อยู่กลางแมปเลยนะ อันนี้ผมเอาแบบว่า รีเพย์แล้วก็อัด แล้วก็เอามาพากใส่นะครับ ว่าคอมมัน มันอัด ตอนเล่นไม่ได้ คอมมันไม่ได้แรงขนาดนั้น คอมเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับเนี่ย ยังเอามาเล่นได้เลยเนี่ย ซี พี ยู ตัวเก่า เมนบอร์ดตัวเก่าหมด ซื้อแค่การ์ดจอมาใส่นะฮะ ก็ยังพอเอามาเล่นเอามาอัด ก็ลองอัดไปอย่างนั้นแหละครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เล่นนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวทางดีหรือเปล่านะ สำหรับเกมนี้นะ มันก็ต้องใจเย็นๆนะครับผม ถ้าใจร้อนนี่เสร็จแน่ เล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องออกไป ตอนนี้เขาแคปอยู่นะ ตอนนี้สกอร์ก็สูสีครับ สองสาม ผมลองมาอยู่ตรงกลางดูนะ ตรงนี้เสี่ยงนะ เสี่ยงมากๆ แต่ก็อยากเผื่อเผื่อยิงได้นะ เผื่อยิงได้ โอ้โห เห็น tier สิบ รถถังหนักครับผมนี่ รถถังธนบัตรด้วยนะคันนั้นนะใช่ไหม ยิงบ้านออกก่อนนะครับผม อ่า เจอตูดพอดีเลย ตรงนี้มีกล่องนะฮะบัง แต่ว่าสามารถยิงทะลุกล่องได้นะ แต่ผมกลัวเขาเห็นนะดิ เดี๋ยวรอดูก่อน อ่าลองครับ เอาได้ครับนี่เห็นไหม ได้คะแนนนะครับ ตัดการยึดฐานของเขาไปได้ จากเลือด สองพัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย แสดงว่าผมยิงไปประมาณ สี่ร้อย กว่า นี่ สี่ร้อย แล้วครับผม อ่า ตัดอย่างนี้ได้ดีครับ แล้วเขาไม่เห็นด้วยฮะ แสดงว่าด้านซ้ายนี่ก็ไม่ค่อยมีคน เอ้า และเปิดขึ้นมาอีก และเปิดเรายิงได้นะฮะ ลูกทองเราเจาะสูงอยู่ แต่ความเร็วกระสุนจะช้าหน่อย ช้ากว่าลูกธรรมดา เอ พี ซี อาร์ นะครับ ตรงนี้ยิงเพจล่างได้นะครับ แต่ว่าไม่เสี่ยงนะหันหน้ามาทางนี้ด้วยอันตรายมาก อ่า อันนี้ได้ เอส ที บี โดนไป ห้าร้อยครับ โอ้โห จุกๆเลย ดีมากเลย เอส ที บี เขาขึ้นมาสไนนะ สไนพุ่ม เราก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ถ้าไม่เห็นก็เล่นได้ฮะ ด้านซ้าย แอล ที เจ็ด พิฆาตรถถังมาแล้ว โอเค พยายามดูที่แมปไปเรื่อยนะครับ ใจเย็นๆ เกมมันยังสูสีอยู่ครับ สี่ห้า โอ้โห เขาแคมป์สามคนเลยครับ อย่างนี้ สามสิบวิเราจะแพ้แน่ แต่ผมจะตัด โอ้โห จังๆ สี่ร้อยอ่ะ โอ้ย อีร้อย โอ้โห เราโหลดลูกทองอยู่ฮะ ยิงไม่เข้าครับ เปลี่ยนเป้าหมาย ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ลูกกระสุนมันวิ่งช้านะครับผม ไม่งั้นแล้วเปิดตายไปแล้ว เอ้า ไฟติดด้วย ต้องถอยก่อนครับผม แอบแอบบ้านตรงนี้ได้ เฮ้ย ฟอส ฟอสน่าจะโค้งไปยิงได้ นี่ไง นี่ไง วิ่งลงมาพอดีครับ ซัดเข้าไป ไม่ น่าจะโดนข้างบนรถพอดีนะ ห้าร้อยเลย ถือว่าคุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ โอ้โห เกมนี้ยิง สามพันละ โอเคนะ ผมลองมาดูฝั่งนี้ครับ เผื่อยิง อี สาม ได้ ลองขึ้นมาดูดูก่อน ไม่ได้หายไปก่อนนะครับ อ๋อ ดูที่ฟอสใหม่ครับ เขาเห็นจุดอ่อนอยู่นะ จุดอ่อนเขาอยู่ตรงหัวนะ การที่เรารู้จุดอ่อนนี้ก็ดีนะ ลองความคมครับ ไม่ค่อยคมนะ แต่ผมคิดว่ารถคันนี้มันก็คมอยู่นะ แต่ต้องลองยิงใหม่ดูครับ นัดเมื่อกี้มันเบี้ยว อ่า เห็นไหม ได้อยู่ ตัวฟอสต้องลงครับ ฟอสรู้แล้ว อ่า เขาก็เล่นเก่งนะฮะ ไม่งั้นไม่ถึงมันเทียก้าหรอก ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ผมต้องอ้อมไปเล่นปีกขวานะ เป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะทางปีกขวามีพวก อี ร้อย มี เอ็ม หกสิบ เฮ้ย ถ้าผมยิง เอ็ม หกสิบ ได้จะตัดคะแนนได้นะ ผมวิ่งนะครับ นี่คือใจร้อนแล้วนะ <laughs> กลัวแพ้ฮะ กลัวแพ้ ถ้าเขาแคบสามอีกนี่ เหลือไม่ถึง สามสิบ วิแน่ ไฟติดแล้วโดนเข้ามาแล้ว อื้อหือ จุกเลยนะนี้ ยิง เอ็ม หกสิบ โดนนั่นนะ แต่ว่าไม่เข้าครับ โดนตรงไหนไม่รู้ ผมต้องตัดแท็ก อี ร้อย แล้วอ้อมหลังครับ ต้องตัดแท็กก่อน นี่เขาโหลดนานนะ เฮ้ย โอ้โห แล้วปัญหาคือ นี่ครับ เอส ที บี ตัวอันตรายครับ โหลดเร็วด้วย เอส ที บี นี่ รับศึกสองด้านแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ ตายแล้วครับ จังหวะ แม่ รอดไป เขายิงเข้าแท็กนะ โอ้โห อีร้อยยิงเข้าแท็ก นึกว่าจะตายแล้วนะเนี่ย โอ้โห โชคดีมากครับผม ผมพยายามจะยิงอีร้อยนะ ไม่แต่ลงเนิน โอ้ มุมกดจากด้านหลังมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวอ้อมขึ้นตรงนี้ยิงได้ฮะ โอ้โห แต่ช้าแล้วครับ เขาน่าจะโหลดใกล้เสร็จแล้วฮะ เตรียมใจแล้วครับ เตรียมใจน่าจะตายนะ น่าจะโดนนะ โอ้โห เขายิงพลาดครับ อ้าว แล้วคันนี้บล็อกได้ด้วย เอส ที บี อื้อหือ เอส ที บี เล็งเรา เราหันข้างให้นะ โดนด้านข้างฉลับออกครับ แล้วอีร้อยก็ยิงพลาดด้วย โอ้โห ดวงดีมากครับ ถือว่าดวงนะ ดวงดีจริงๆ ไม่งั้นน่าจะตายแล้วนะ เอ่อ ผมว่าจะเข้าไปหาอีร้อยนะครับ อีร้อยเขาหันหน้าไปทางนู้นนะ กว่าเขาจะหันรถกลับมาได้นี่ น่าจะช้าอยู่ เห็นได้ครับ เห็นล่างครับ นี่ ทำดีครับ แล้วนี่ใคร เขาแคปสองจริงๆด้วยนะฮะ เวลาเหลือไม่ถึงสิบห้าวิครับ น่าจะแพ้นะ ผมบอกให้ชาโฟตัววิ่งเข้าไปนะ เพราะชาโฟตัวเป็นรถกลางที่เร็วของผมนะ ของผมป้อมนะ วิ่งช้ากว่า แต่ชาโฟตัววิ่งข้างบนครับ โดนเก็บไปแล้ว น่าเสียดายครับ น่าเสียดาย แพ้ครับ ไม่เป็นไรนะ แพ้ก็ไม่เป็นไร เราก็พยายามเล่นใจเย็นๆนะ เราไม่ใช่ top tier นะ tier เก้า tier สิบนะ ชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ